ดูหัวเรือด้วย พร้อมนะ
ถอยครับสองลำครับ
อะไร
เริ่มรับครับเมื่อกี้นี่โอ้กำลังมาถึง งามครับงามเพื่อความสบายใจทั้งสองลำ
ลมมันตีลมมันตีนิดนึง
นิ่งไว้ครับนิ่งไว้นิ่งไว้บัดนิ่งไว้ดูครับ อ้าวนิ่งไว้ สามถอยครับสามถอย สามถอยครับ
เขาถอยเขาไหลคนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถอย
นิ่งนิ่งไว้นะครับเด้อ
เราอยู่เฉยไว้ เอา balance เรือ
เตรียม
ไม่พอไม่พอไม่เป็นย่อไม่พอไม่แก่ลุง น้อง น้องจากทัศพลนาวาสอสอเนี่ยดูมาดูยอดเยี่ยมดูจริงหรือไม่ดูดูจริงหรือไม่ดูว่าแล้วเที่ยวนี้มีความหมาย สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรเหลือดีไม่ธรรมดาครับเรื่องนี้บอกเลยว่าจะมีอะไรอยู่ไปหมดไปไป ไปอยู่ไปหมดไปไปพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ไอ้กันแข็งเริ่มจะยัดกันมาแหลกล้านแหลกล้านยัดกันมาแหลกล้านแหลกล้านดูว่าพระเจ้าเชียงยืนใส่หัวจะทำอะไรได้บ้างในเมื่อเที่ยวนี้ทศพลทัศพลสอเมียดูเริ่มจะมาดีซะเหลือเกินเอาเลยเว้ยเอาละวะเฮโลสารพาดูสิว่าทัศพลสอเมียดูจะตามทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วทำไม่ทันไม่รู้ครับเกิดอะไรขึ้นครับกับทัศพลนาวาสอเมียดุ ดูเหมือนว่าเครื่องจะทันน้ำมันจะช็อต แล้วก็ปล่อยให้พระเจ้าเชียงยืนครับก็ค่อยๆหิ้ว
ค่ะก็ขอให้มาจากความสมัครสมานค่ะ
ทัศพงศ์นาวา
สมาน ผู้สา
สอเมียดุ
หมู่เก้าหมู่เจ็ดตำบลบางยางให้ส
หนีเข้า เส้น
สมาธิไว้
ชัย ครับขออนุญาตประกาศผลครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รอบรองชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างพระเจ้าเชียงยืนไซอิ๋ว
ไอ้บ่มัก
เจอกับทัศนพงศ์นาวาสอเมียดุเรือที่ชนะคือเรือพระเจ้าเชียงยืนไซอิ๋วเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้ ครับเที่ยวต่อไป ครับเที่ยวต่อไปเป็นการชิงที่สาม ประเภทสามสิบฝีพาย เรือทั้งสองลำนั้นเข้า
เทียบทุนแล้ว
เอาละครับ